Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
แหล่งวัตถุดิบสู่อาหารกลางวันที่ปลอดภัย โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ มีพื้นที่ปลูกผักอินทรีย์ เพื่อนำประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นอกจากนั้นแล้ว ยังมีเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ตำบลคูเมือง ปลูกผักแบบอินทรีย์และแบบปลอดภัย นำผลผลิตเข้าสู่อาหารกลางวันโรงเรียน
ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ ได้มีการปลูกผักในระบบอินทรีย์ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การปลูกผัก เพื่อที่จะได้นำผลผลิตสู่โครงการอาหารกลางวัน ให้เด็กๆ ได้รับประทานผักที่ปลอดภัย ไร้สารเคมี และก็นำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครอง และคนในชุมชนได้รู้จักและก็เรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์
ส่วนใหญ่ก็สิได้ของชาวบ้าน เขาปลูกเกษตรอินทรีย์ เขาก็สินำผักมาส่ง บางมื้อมันก็สิเป็นส้มตำ ก็สิพวกบักหุ่ง มะเขือเทศ บักพริก พวกนี้ก็สิได้มา แล้วก็คันเป็นพวกต้มจืด พวกหยังก็สิเป็นพวกผักกาดขาว พวกตั้งโอ พวกขึ้นฉ่าย ต้นหอม พวกจั่งซี้ มันก็ซื้อกับชาวบ้านได้ หรือพวกถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว เมนูหยังซี้ก็สิเป็นพวกผักบุ้ง พวกถั่วงอกซี้ เฮาก็อุดหนุนชาวบ้าน ทุกอย่างมันก็ส่วนมากมันก็สิเป็นอันของเกษตรอินทรีย์ มันก็สิสะอาดแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อย
ผลผลิตที่ได้ก็ส่งเข้าโรงเรียนเป็นอาหารกลางวันของเด็กน้อย ส่งบักหุ่งนี่ก็คือส่งเดือนละเทื่อสองเทื่อต่อครั้งค่ะ ปริมาณบักหุ่งก็ 12 กิโล บักพริก 3 กิโลต่อเทื่อค่ะ เพื่อเอาของผลผลิตที่สวนไปส่งโรงเรียนค่ะ ผลประโยชน์ก็คือลูกหลานก็ได้กินอาหารปลอดสารพิษ ร่างกายก็แข็งแรง สุขภาพก็ดีค่ะ ส่วนของแม่นี่ก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ